สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาสนองนโยบาย work from home กันซะหน่อยนะคะ ช่วงนี้โควิดเยอะระบาดกันแยะไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทำอะไรกันไม่ได้เลย ออกก็ไม่สะดวกนะคะ อยู่ก็เหงา ออกก็ไม่สะดวก จะอยู่ก็เหงา รายได้ก็หด ใช่ไหมคะ จะทำยังไงดี เพื่อนก็ไม่มีใช่ไหมเราก็ใช้ช่องทางสื่อออนไลน์นะคะ ให้เป็นประโยชน์และคุ้มค่าที่สุดเนาะ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจาก work from home นะคะ ในเมื่อเรามีช่องทางสื่อออนไลน์นะคะ ดีๆ ในตรงนี้นะคะ มาให้เราได้พูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ส่งตรงถึงบ้านอย่างใกล้ชิดกันเลยเนาะ วันนี้ทุกคนก็ใช้สื่อออนไลน์อยู่แล้วเนาะ นั่งจิ้มนะคะ ดูอินเทอร์เน็ต Facebook นะคะ YouTube ต่างๆนะคะ TikTok อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ช่วงนี้อ่ะในเมื่อเขาให้เรา work from home เนาะช่วงนี้เราก็มาคุยกันเรื่องผิวๆเรื่องของภูมิแพ้ดีกว่านะคะ หรือว่าจะอัปเดตนี่ก่อนอัปเดตของ VG ก่อนก็ได้นะคะว่าตอนนี้ของประเทศนอร์เวย์นะคะ ผู้ที่เขาเรียกอะไร ติดเชื้อใช่ไหมคะ smitte นะคะที่ 5,760 คนนะคะ แล้วก็คนใหม่วันนี้ก็ 314 คนนะคะ คนที่เสียชีวิตก็ประมาณ 46 นะคะ ตอนนี้เขาก็พยายามที่จะ control นะคะ ไม่ให้ขึ้นเป็น 1%นะคะ ตอนนี้มันก็อยู่ที่ถือว่าใช้ได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะควบคุมได้ง่าย ๆนะคะ ส่วนฝ่ายรัฐบาลเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ทำการดูแลตรงนั้นไป ส่วนหน้าที่ของเราประชาชนนะคะ เราก็ต้องกลับมารักตัวเองนะคะ ด้วยการที่ปฏิบัติตนนะคะทำยังไงให้ห่างไกลนะคะ เชื้อโรคตัวนี้นะคะทำยังไงเราจะปลอดภัยจากเชื้อโรคตัวนี้จนกว่ายาจะเข้ามาวัคซีนจะเข้ามานะคะ เพราะนั้นเราก็พยายามเก็บตัวดูแลรักษาตัวเอง ถ้าจะออกไปข้างนอกเราก็รู้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าวิธีปฏิบัติโควิดเป็นยังไงนะคะ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วเพราะทุกคนเสพนะคะในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่รัฐบาลให้นะคะ ทางช่องทีวีให้หลายหลายคนได้แบ่งได้ปันได้แชร์กันไปเรียบร้อยนะคะ เพราะนั้นก็ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะคะ ก็แค่ปฏิบัติตนนะคะ ให้เรารอดปลอดภัยจากเชื้อโควิดนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องอยู่กับโควิด ก็คือว่าเราก็ต้องดำเนินชีวิตเราต่อเนาะใช้ไลฟ์สไตล์เราชีวิตเรานะคะ ให้อยู่กับอย่างมีความสุขนะคะ ชีวิตก็ดำเนินต่อไป วันนี้นิชภาก็ถือโอกาสใช้ช่องทางของการออนไลน์นะคะ ในการที่จะพูดคุยแนะนำนะคะ หลายคนจะทราบดีอยู่แล้วว่านี้ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ ความสวยความงามนะคะ เป็นสินค้าที่ปลอดสารพิษปลอดสารเคมีจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เพราะนั้นแม้กระทั่งนี้ work from home มา 4 ปีนะคะ นี้ work from home มา 4 ปีนี้ก็เป็นผู้เสียภาษีนะคะ นี้ก็ได้รายได้จากการที่เราได้เสียภาษีนั้นไปเหมือนกันนะคะ เพราะนั้นธุรกิจนี้ทำให้เรา work from home แล้วก็เราก็ยังได้ เสียภาษีแล้วก็ได้รับรัฐสวัสดิการด้วยเช่นกันนะคะ นั้นก็ปลอดภัยหายห่วง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราซื้อมาขายไปต่างๆก็ดี เพราะสินค้าแต่ละตัวนี่ก็คือเขาบวก moms นะคะ บวกภาษีมูลค่าเพิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สบายใจทั้งผู้ซื้อสบายใจทั้งผู้ขายถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีพร้อมทั้งสนับสนุน รัฐบาลนะคะ เราก็เป็นประชาชนที่ดีนั่นเองนะคะ แล้วก็สินค้านี้ก็เป็นสินค้าที่ ปลอดสารพิษปลอดสารเคมีนะคะ เพราะนั้นก็คือว่าจะมีน้อยมากแล้วก็เป็น ในปริมาณที่ เหมาะสมนะคะกับร่างกาย เท่านั้นก็คือกินใช้ของ Forever Living แล้วเนี่ย เราการันตีที่ 30 วันด้วยซ้ำไปนะคะ หรือว่าในการการันตีของสินค้านะคะ ว่าสินค้าเราเนี่ยถ้าไม่ดีก็เราคืนเงินนะคะ เอาของมาส่งคืนเราคืนเงินให้คุณเลยนะคะ สินค้าเรามีตั้งแต่ในเรื่องของสุขภาพความสวยความงามนะจ๊ะ แล้วก็การลดความอ้วนเรามีหมดเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันคุณเลยนะ สินค้านี้เป็นในใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันแชมพูต่างๆ ใช่ไหมหลายคนจะทราบดี แต่ช่วงนี้ที่นี่จะพูดถึงช่วงนี้มันเป็นช่วงอากาศมันเริ่มโพลมาแล้วใช่ไหม หายใจมีใครแพ้อากาศแล้วบ้าง จามฟุตฟิตฟุตฟิตฟอร์ไฟ มีกันหรือยังคะ เดี๋ยวฉีดหน้าก่อนดีกว่าว่าแล้วก็มันลอยอยู่ตามอากาศตัวนี้ก็เป็นสเปรย์หน้าเด้งนะคะ ฉีดฆ่าเชื้อทำความสะอาดใบหน้าพร้อมทั้งคืนผิวให้ชุ่มชื้นนะคะ เราเวลาเราแต่งหน้าเครื่องสำอางก็เกาะติดหน้าเราแล้วก็หน้าเราก็สดชื่นอยู่ตลอดเวลาเป็นการบำรุงนะคะ เป็นสเปรย์น้ำแร่ผสมสมุนไพรนะคะ 20 กว่าชนิดอันนี้ดีมากแล้วก็สดชื่นเราก็สดชื่นขึ้นมาทันที ใบหน้าเราเวลามันโดนแสงนะคะ ความเมื่อยล้าต่างๆ ความเครียดพอฉีดเข้าไปมันก็ทำให้เราสดชื่นสดใสนะคะ ตัวนี้ขึ้นไปนะจ๊ะวันนี้ก็เมื่อวานนี้ได้คุยกับลูกค้านะคะ แล้วก็สายงานนะคะ เขากินตัวอื่นมาก่อน เขาใช้ว่านหางจระเข้ดื่มน้ำว่านหางดื่ม ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่น เสร็จแล้วเขาก็ได้ลองสั่งตัวเนี้ย B Propolis Cream นะคะ ตัว B Propolis Cream เนี่ยไปใช้นะคะ แล้วเขาเป็นผื่นเป็นเปื่อยนะคะ เป็นผื่นเป็นเปื่อยที่ขาทั้งคุณภรรยาทั้งคุณแฟนเลยนะคะ อาจจะเป็นแพ้พวกเกี่ยวกับผงซักฟอก หรือว่าสารเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นมานานแล้วนะคะ ใช้อะไรก็ไม่หาย เป็นมานานแล้วใช้อะไรก็ไม่หาย เขาก็เลยสั่งครีมตัวนี้ไปทาได้ไม่นาน นะคะ แล้วปรากฏว่าผิวเขาดีขึ้น สวยขึ้น เขาก็เลยโทรมาบอกแล้วก็สั่งเพิ่มอีกนะคะ ตัวนี้ว้าว เป็นอะไรที่แบบว่า Amazing มาก สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดี คุณพี่ได้ทำไอ้นั่นหรือยังหมูปิ้ง วันนี้นี่แนะนำเรื่องการเพาะไอ้นี่ไปต้นถั่ว พี่ได้เพาะหรือยังคะ ฮะคุณพี่จารุวรรณเพาะถั่วนะ เดี๋ยวคอยดูนะ ทีนี้ถั่วนี้มันจะโตขึ้นมาเราตัดกินนะคะ กินสดเนี่ยดีเลย สวัสดีค่ะ พี่บุญหอม สวัสดีค่ะ จะพูดเรื่องครีมตัวนี้นะคะ เขาได้ใช้ครีมตัวนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้ว ผิวเขาดีขึ้นหาย แล้วคุณแฟนเขาเนี่ยเป็นฝรั่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เชื่ออะไรยาก เขาเชื่ออะไรยากพอเห็นคุณภรรยาหายโดยที่แบบว่าอยู่กันมาเป็น10กว่าปีนะคะ แล้วอยู่ๆแล้วแฟนหายด้วยครีมหลอดเนี่ย คุณแฟนอะ ทำไมเห็นพี่ล่ะ เอ้า <laughs> สมาร์ทโฟนมันฉลาดนะ สมาร์ทโฟนมันฉลาดนะคุณพี่มันเห็นนะว่าใคร มันสมาร์ทโฟนมันจับให้นะ Facebook นี่มันฉลาดอยู่นะ มันฉลาดมากเลยนะคะอ่ะไปเพาะต้นถั่ว วันนี้นี่เพาะเป็นถั่วลันเตางอก แล้วก็เดี๋ยวจะเพาะต้นอัลฟาฟา ทำหมูเส้นแล้วอร่อยเชียว ใช่ นี่ก็เก็บไว้ทานกับขนมปังแล้วทานกับข้าวนะคะ หมูเส้นน่ะดีมากเลย แล้วทำเองก็อร่อยปลอดภัยแล้วก็ถูกด้วยนะคะ เราซื้อหมูมา1กิโลเนี่ยทานได้ตั้ง โอ้โหหลายนานเลยนะ ทานได้นาน ถ้าไปซื้อเขาก็ห่อละ250น่าจะเท่านี้เองนะคะ อย่างที่บอกว่ามันใช้เวลาแต่ว่าคุ้มค่าในการทำเนาะหมูอ่ะ หมูเส้น ถ้าใครเห็นก็ บางคนสามารถทำเป็นรายได้เสริมได้นะ โอ้ยนี่พอแล้ว เดี๋ยวค่อยดูนะ อีกประมาณสักสัปดาห์เนี่ย ต้นมันน่าจะสูงแล้วจะทานได้นะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งเพาะไปนะคะ วิธีการก็ได้พูดไปแล้ว วิธีการได้พูดไปในเทปนะคะ เดี๋ยวจะอัดลงไปอีกทีหนึ่งเนี่ยน่าทำมากเลยนะพี่หยี เพาะไอ้ถั่ว นี่เพาะถั่วลันเตานะคะ เพาะถั่วลันเตางอกนะคะ ก็อาจจะอร่อยเลย ทอด3รอบ แต่ ไฟอ๋อ <laughs> ไฟแรงระวังมันไหม้ ไฟแรงระวังมันไหม้ มันจะไม่อร่อย <laughs> ตามไปดูในช่องของ นิชภา เพราะว่านี้แยกช่อง เพราะช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับ Forever นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนี้ก็เลยแยกไปไว้ที่ Happiness Life นะคะ by นิชภา นะคะ เป็น Happiness Life by นิชภา ก็จะเป็นช่องที่นี้ทำเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นี้ชีวิตวันนี้ ทำอะไรนะคะ แล้วนี้อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆก่อนที่เราจะแบบ แก่แล้วแล้วอัดไม่ไหวแล้ว แล้วก็เก็บไว้ดูด้วย แล้วก็เผื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่น ส่วนช่องนี้นี่ก็จะแบ่งปันในเรื่องผลิตภัณฑ์ที่นี้ได้ทำนะคะ งานที่นี้ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็สินค้า ส่วนช่องของ Happiness Life เนี่ยนี่จะแบ่งปันในเรื่องของไลฟ์สไตล์นะคะ ชีวิตที่นี้ใช้แล้วก็เผื่อว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เพราะอาหารนี่ทำทานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สูตรดีๆทั้งนั้นเลยที่ได้มานะคะ เพราะวันนี้ก็เคยเปิดร้านอาหารมาก่อนที่ประเทศไทยเนาะ ถ้าเพื่อนๆที่รู้จักนี้ก่อนที่นี้จะย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศนี้เปิดร้านอาหารที่เลียบทางด่วนนะคะ ตอนสมัยทำการบัญชีนะคะ เปิดสำนักงานการบัญชีอยู่นะคะ แล้วก็ได้เปิดร้านอาหารนะคะ ที่เลียบทางด่วน แล้วก็ได้คลุกคลีอยู่กับกรุ๊กเนาะเพราะเราเป็นเจ้าของร้านแล้วก็คลุกคลีแล้วก็จะได้ทราบเรื่องนี้นะคะ แล้วก็พอย้ายมาอยู่ที่นี่ก็มีโอกาสได้ไปเรียนรู้การทำอาหารกับเพื่อนนะคะ เล็กน้อยในช่วงระยะหนึ่งนะคะนั้นเราจะมีฐานมี base ตรงนี้แล้วก็ครอบครัวนี้ก็เปิดร้านอาหารกันมาทั้งหมดเลยนะคะ เราก็เลยจะมีทักษะวิชาตัวนี้ค่อนข้างมากนะคะ แล้วนั้นเราก็อยากแบ่งปันสิ่งดีๆ เก็บไว้ เพราะว่าพออีกหน่อยเนี่ยอัดวิดีโอไม่ได้แล้วแก่แล้วไม่ได้อัดไม่ได้แบ่งปันแล้วก็เก็บไว้เผื่อเพื่อนๆจะเป็นประโยชน์นะคะ ในการเอาไปทำไปประกอบนะคะ ส่วนในเรื่องของหมูเส้นอันนี้ว่าทำเป็นอาชีพได้เลยนะช่วงนี้เนาะเป็นอาชีพในเรื่องของช่วงโควิดเนี่ยอีกเป็นหนึ่งอาชีพนะคะ ขายเนี่ยยังไงก็ไม่อดตายนะคะ การค้าการขายยังไงก็ทำให้เราเกิดรายได้นะคะ ขอให้เรามี cash flow เข้ามานะคะเป็นใช้ได้เลย ส่วนพี่หยีเนี่ยทำได้อร่อยอยู่แล้ว <laughs> นะคะอ้าวเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะคะ เมื่อครู่นี้ได้พูดค้างไว้ว่ามีสายงานนะคะ แล้วก็มีลูกค้าโทรมาหลายคนเนี่ยพูดกันเยอะแล้วนะคะ ในเรื่องของครีมนะคะ ครีมตัวเนี้ยดังมากอยู่แล้วนะคะ ดังมากอยู่แล้ว แต่ว่าวันเนี้ยคือปกติเนี่ยจะคุยโทรหาตรงใช่ไหมคะ โทรหาตรงออกไปหาลูกค้าบ้าง เพราะว่าเพื่อนเราก็ไปคนไทยเนาะชอบกินชอบไปเจอกันไปปาร์ตี้ไปกินข้าวแล้วก็พูดคุยแล้วก็แนะนำนะคะ ส่วนตอนนี้มันออกไม่ได้ หรือออกได้ก็ไม่อยากจะออกไง <laughs> จ้า จ้า ได้ค่ะพี่หยีได้ค่ะ ส่วนตัวนี้คือออกได้ก็ไม่อยากจะออกนะคะ เพราะว่าด้วยโควิดมันเยอะเราก็เลยใช้ช่องทางนี่แหละส่งตรงช่องทางออนไลน์ส่งตรงไปหาเพื่อนๆนะคะ วันนี้ว่าอยากจะพูดในเรื่องของครีมตัวนี้ว่าเป็นประโยชน์มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาผิวนี่หมดเลย แต่ปัญหาเคสนี้คือเขาเป็นผิวที่แพ้นะคะ เป็นการแพ้ติดสารเคมี แพ้พวกอาหารแพ้อะไรต่างๆ แล้วก็ผื่นคันตามถุงเท้าอะไรต่างๆทำให้เขาเกิดเปื่อยเน่านะคะ แล้วก็เป็นมานานหลายปีนะคะ แล้วก็ไม่หายสักที แล้วเขาได้ครีมตัวนี้ไปนะคะ เขาก็ใช้แล้วดีขึ้นภายในรู้สึกสัปดาห์2สัปดาห์นะคะ นี่จำไม่ค่อยได้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็โทรมาบอก พอเขาก็พูดอย่างดีใจแล้วเขาก็ขอสั่งอีก 12 หลอด เขาบอกว่ามันดีมากและใช้กับเขามันเยี่ยมยอดมาก เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาสามารถแนะนำบอกต่อแล้วคุณแฟนเขาเป็นฝรั่ง ฝรั่งจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเชื่ออะไรยากมาก เปิดใจยากมากฝรั่งถ้าแบบคือเขาเป็นพวก skeptic เป็นพวกที่หวาดระแวงระมัดระวังสุดๆนะคะ อะไรที่แบบคุณหมอเขาไม่บอกอะไรที่คุณหมอเขาไม่ได้แนะนำมาหรืออะไรต่างๆ ที่เขาไม่รู้ไม่ได้เห็นกับตาเขาจะไม่ค่อยเชื่อ เสร็จคุณแฟนเขาเห็นคุณภรรยาเนี่ยดีขึ้นอย่างที่แบบเฮ้ยเป็นไปได้ไง เธอใช้มาสารพัดฉันอยู่กับเธอมาเป็น10 10 ปี เธอไม่หายสักที พอมาใช้ครีมตัวนี้หายเป็น Amazing และผิวดีขึ้นนะคะ คุณสามีแย่งคุณภรรยาตอนนี้แย่งครีมหลอดนี้ของกับคุณภรรยา เสร็จแล้วเขาก็เลยโทรมาสั่งนี้อีกที่ 12 หลอดนะคะ ที่ 12 หลอดนะคะ นี่ก็เลยเอามาพูดให้ฟัง ครีมตัวนี้ในเรื่องของผิวหมดปัญหาเลยนะคะ เพราะครีมตัวนี้ คนที่มีปัญหาสิว เอาไปแตะเนื้อครีมจะอย่างนี้ เห็นไหม เนื้อครีมอย่างนี้เลย คนที่มีปัญหาสิวผื่นคัน เปื่อยเน่านะคะ หรือแม้กระทั่งเอามาทามือ ฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ถนอมนิ้วมือนะคะ มือด้าน หน้าเนี่ยนี่ก็ไปทาผิวเท้าด้านนะคะ เท้าด้าน อยากให้ผิวมันนิ่ม มันนวลนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสิวก็ลดสิวได้ ผื่นคันนะคะ เปื่อยเน่า งูสวัด ที่เกี่ยวกับผิวได้หมดเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับผิวได้หมดเลยนะคะ ตัวเนี้ยมันดียังไงคุณรู้ไหม เพราะว่ามันมีทั้งว่านหางจระเข้ ทั้ง Bee Propolis Cream Bee Propolis Cream มันเป็นเรซินจากยางไม้ใช่ไหมคะ เป็นเรซินจากยางไม้ ตัวเนี้ยจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรค แบคทีเรีย ใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยฆ่าเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียได้ดีมากนะคะ เพราะนั้นหลายคนได้ใช้แล้วแม้กระทั่งแมลงสัตว์กัดต่อย คุณเอาไปทาเลยนะคะ แมลงสัตว์กัดต่อย หรือตอนเนี้ยโควิดเยอะๆเยอะๆเนี่ยเอามาทามือเลยถนอมมือด้วยนะคะ นอกจากที่คุณจะฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์แล้วใช่ไหม ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ บางทีแอลกอฮอล์ราคาถูกๆไม่ได้ว่าเนาะ แอลกอฮอล์ราคาถูกๆฆ่าได้เชื้อโรคโอเคมันเชื้อโรคมันตายแต่มือคุณล่ะ ต่อไปมือคุณจะตายด้วยนะ มือคุณมันจะเหี่ยวจะแห้งด้วยแอลกอฮอล์กัดต่างๆนะคะ ก็เอาครีมทามือดีๆเนี่ยนะคะ ไปรักษานะคะ ไปถนอมมือนะคะ ให้มันนุ่มชุ่มชื้นอยู่นะคะ มือเนี่ยถ้ามันสากนะ มือคุณถ้ามันสากมันไม่นิ่มไม่นวลคุณก็ไม่อยากจะจับ ขานี้เนี่ยนะคะ เมื่อไม่กี่วันเนี่ยทาแต่มือ ไม่ใช่ปาทาแต่มือลืมทาเท้า พอจับเท้ารู้สึกโอ้โหเท้าเนี่ยมันเป็นสากๆขึ้นมาแบบเป็นแตกแห้งเลย เอาไปทาไม่กี่วันนะคะ ทาไม่กี่วันขานี้ก็กลับมานิ่มเหมือนเดิมนะคะ เพราะนั้นครีมตัวนี้อยากจะแนะนำไว้เลย ครีมตัวนี้ดีมากราคาก็ไม่แพงด้วยคุ้มค่ามากคุณใช้ได้อเนกประสงค์นะ หยุดเลือดก็ยังได้เลยมีดบาดคุณก็ทาได้นะจ๊ะถนอมผิวกลิ่นจะหอมอ่อนๆนะคะกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนน้ำผึ้งกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนน้ำผึ้งเลยผ่อนคลายได้ดีนะคะ มีคาโมไมล์ด้วยนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื่นนะคะ การันตีไว้อะใครมีปัญหาเรื่องผิวนะคะครีมตัวเนี้ยเอาอยู่เลยสบายนะคะ จอดสนิทสิวเสวเนี่ยเอาไปทาอย่างนี้เลยนะคะสิวเสวเอาไปทาอย่างนี้เลยตัวนี้ว่านหางจระเข้ 100% ตัวนี้นะคะเป็นครีม Bee Propolis นะคะถ้าแบบเหตุปัจจัยไม่พร้อมก็ไปหลอดเดียวนะคะ เหตุปัจจัยพร้อมมาไป2อันเลยทาได้สบายเลยนะคะ ในการดูแลบำรุงผิวตัวเองนะคะ อย่างที่บอกว่า สินค้าของเราจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ใช้ได้แม้กระทั่งผิวที่บอบบางนะ ใครมีปัญหาเรื่องผิวอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ <laughs> มาแล้วกระบูกระบูกระบู คุณรัตติพร คุณรัตติพรนะจ๊ะหมดหรือยังอาจี อาจีคุณหมดหรือยังจะเอาอีกไหมหรือจะเอาครีมดีคุณพี่เดี๋ยวคุณน้องจะส่งไปรษณีย์ไปให้ เดี๋ยวนี้เราทำธุรกิจนะ สั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ได้เลย ส่งนะเขายังทำงานอยู่โพสต์ยังทำงานอยู่ส่งแป๊บเดียวคุณพี่ สบู่ยาสีฟันมีน้ำหมดหรือยังเอาตัวไหนนะจ๊ะติดต่อเข้ามาเลยอะโอเค ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าแพ้อากาศกำลังมานะคะ ผื่นคันต่างๆนะคะ มันกำลังลอยมาตามอากาศนะคะ บางคนก็ไอจามนะคะบางคนก็ไอจาม ถ้าไอจามก็เอาบีโพแลนนะใครไอจามเอาบีโพแลนเป็นภูมิแพ้เอาไปกินนะคะ ตัวนี้ก็เป็น เกสรผึ้งนะคะ เอาไปกินเลยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการลดภูมิแพ้ต่างๆ ให้เราได้พร้อมบำรุงร่างกายนะคะ ผิวพรรณอีกต่างหาก ส่วนพอใครที่แพ้อากาศบนข้างนอกตามผิวนะคะ เป็นผื่นคันต่างๆ เปื่อยเน่าต่างๆ ก็เอาครีมเนี่ยไปทานะจ๊ะ เอาครีมไปทา ใครไอจามเป็นภูมิแพ้ชิวชิวชิวเนี่ย เอาตัวนี้ไปกินการันตีเลยบีพอลเลนเนี่ย ดีมากมายนี่การันตีไว้เลยนะคะ ถ้าใช้แล้วไม่ดีเอาสินค้ามาคืนนะคะ เราคืนเงินนะคะที่ 30 วันเนาะเอานี่มา นี่เอาตัวนี้ไปกิน ตัวนี้ก็บีพอลเลนเนี่ยมันจะเป็นเม็ดอุ้ยขวดใหม่ โอเคเลย เนี่ยมันจะเป็นเม็ดแบบเนี้ย เห็นไหม เนี่ยกลิ่นหอมเหมือนรังผึ้งอ่ะ เคี้ยวลงไปเลย กลิ่นหอมเหมือนรังผึ้งค่ะ เคี้ยวลงไปนะคะ กินได้วันละเม็ด2 เม็ดได้เลยนะคะ กินไปเลยเนี่ย อันนี้ก็มีอยู่ที่100 เม็ดนะคะ100 เม็ดเนี่ยถ้าคุณกินวันละเม็ดก็3 เดือนหนูนะ3 เดือน3 เดือนกว่า ใช่ไหมคะ ถ้ากินอ่ะเช้าเย็นก็ได้เดือนครึ่ง เกือบ2 เดือน อันนี้ถูกด้วย190 โครนเองนะคะ ตกไม่กี่บาทนะคะ ดีมากเท่ากับคุณกินตัวนี้เม็ดเดียวนะ เท่ากับคุณกินไข่ไป5 ฟองเลยนะคะ <laughs> โปรตีนวิตามินดีมากเลย สุดยอดสารอาหาร ตัวเนี้ยภรรยาของ ฮอลลีวูดนะคะวิกตอเรียเบคแฮมเขาใช้อยู่นะ ตัวเนี้ย เอาไปกินเลยนะคะ ฝากไว้ที่2ตัวนะคะอย่างที่บอกว่า ถ้าผื่นแพ้ตามผิวนะคะ เรื่องปัญหาผิวสิวผื่นคันต่างๆ เปื่อยเน่างูสวัดทาอะไรแล้วไม่หายเท้าด้านเท้าแตกมือไม่นิ่มนะคะ เอาไปทาผิวแตกเนี่ยเอาไปทาเลยทาได้หมดทั้งร่างกายทั่วหน้า ส่วนใครเป็นภูมิแพ้เนี่ยไอฮัดชิวฮัดชิวมาแล้วโพนอะไรก็มาแล้วเอาไม่อยู่น้ำมูกก็ไหลนะจ๊ะเอาตัวนี้ไปกินบำรุงร่างกายนะคะ ตัวนี้ช่วยภูมิแพ้ได้ดีเลย กินวันละเม็ด2เม็ดเท่านั้นอร่อยด้วยคุณการันตีสินค้านะคะนี้การันตีที่30วันใช้ไม่ดีนะคะเอามาคืนนะคะนี้ก็คืนเงินให้นะคะ สั่งสินค้าได้ตามอินเทอร์เน็ตในช่องทางนี้เลยก็ได้นะจ๊ะสินค้าเราไม่แพงนะคะจับต้องได้ราคาไม่แพงจับต้องได้เป็นสารสกัดธรรมชาติ ช่วงนี้โควิดมาเนี่ยโควิดสอนเราหลายเรื่อง เขาจะสอนเราหลายเรื่องถ้าใครสังเกตเนี่ยนะคะเขาจะบอกเลยว่าสุขภาพ จำเป็นสำคัญอันดับหนึ่ง จริงไหม สุขภาพคุณดีนะคะคุณก็สามารถมีชีวิตยืนยาวอยู่ต่อได้ที่จะทำประโยชน์ทำคุณประโยชน์แล้วก็ดูโลกใบนี้อีกต่อไปอีกนานๆแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีเจ็บป่วยขึ้นมาหลายเรื่องหลายราวเลยนะคะ เสียหลายเรื่องหลายราวนะคะแล้วก็กว่าเราจะฟื้นตัวขึ้นมาต่างๆเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพเราให้ดีนะคะดูแลเราสุขภาพเราให้ดีเพื่อที่จะมีชีวิต ที่สดใสในวันข้างหน้าต่อไป นะคะเพราะนั้นก็ ฝากไว้ว่าชีวิตมนุษย์นะคะเกิดจากธรรมชาติ เราก็ควรที่จะเสพหรือเอาของเข้าไปก่อนที่จะเข้าไปในปากก็มาจากธรรมชาติจะดีที่สุดและปลอดภัยนะคะ ขอฝากไว้ว่าในเรื่องของธรรมชาตินะคะเนี่ยตัวนี้ก็คือเป็นสารสกัดธรรมชาติขอForever Living ขอเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพของคุณนะคะวันนั้นเราการันตีสินค้านะคะแล้วก็สินค้าเนี่ยจดถูกต้อง ถูกทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายที่นี่แล้วก็ได้รับอย.นะคะของประเทศนอร์เวย์เรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงนะคะในเรื่องนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่นี่จะพูดไว้อีกตัวสุดท้ายปวดเมื่อยตัวนี้แบบเนี่ยนี้อยู่กับหน้าคอม นั่งแชทอยู่อย่างเงี้ย กับลูกค้า ทั้งวันตอบเขียนอีเมลโพสสินค้าทำวิดีโอดูหนังดูละครดูทีวีฟังเพลงใช่ไหมคะก็อยู่อย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอมันอยู่อย่างนี้นานๆปวดตรงที่คอ ที่แขน เอาตัวนี้มาทาแป๊บเดียวคุณนะคะตัวนี้เป็น heat lotion เอามาทาแป๊บเดียว หายปวดเลย นะคะผ่อนคลายและหายปวดแล้วตัวนี้คือแบบทาแล้วผิวเราก็บำรุงผิวเราด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้แสบนะคะเป็นเนื้อครีม นี่แบบติดใจชอบมากเลยนี่ก็เป็นเนื้อครีมอีก หอมมากอะหอมยูคาลิปตัส ผ่อนคลายสุดๆ นี่ก็ทาลงไป เมื่อยนักใช่ไหม ไม่ต้องไปหานวดแล้วเพราะตอนนี้หมอนวดก็ไม่มี ทาไปประมาณ 5 นาทีอะค่ะ อาการที่ปวดเมื่อยก็จะแบบคลาย แบบเลิศมากอะชอบมากแล้วผิวนี้ก็ยังนิ่มอยู่ วันนี้เป็นคนผิวแห้ง นี่จะไม่ชอบทาอะไรที่แบบแล้วผิวแพ้ไว อะไรที่แบบร้อนๆแสบๆเราจะไม่ได้ก็จะทาลงไป ดมได้ทาไม่ได้ตั้งจมูก ทาไม่ได้ตั้งขมับได้เลยสบายนะคะ แขนต่างๆ นี่ก็ทาไปเลย ผ่อนคลายดีมากสุดๆ ชอบเลย พวกนี้จะอยู่ข้างตัวตลอดนะคะ แขนข้อทรงข้อศอกเนี่ยก็จะปวดนี่ก็ทาลงไปนี่ก็ผ่อนคลายสบายพร้อมทั้งถนอมผิวไม่ต้องกลัวว่าผิวเราเนี่ยมันจะโดนไหม้เนาะโอ้ยหอมสดชื่นอันนี้ฝากไว้ที่ 3 ตัวแล้วก็ส่วนใครที่มองเห็นถึงโอกาสช่องทางของรายได้นะคะว่าเราทำงานออนไลน์เราหาอาชีพนะคะรายได้พิเศษจากการทำออนไลน์ได้ยังไง วันนี้นี่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว 4 ปีที่นี่ทำงานขายเฉพาะ Forever Living นะคะนี่ทำงานขายเฉพาะ Forever Living นี่ก็ทำธุรกิจไปทั่วโลกนะคะทำที่นอร์เวย์บ้าง สวีเดนบ้างนะคะที่เมืองไทยเบลเยียมนะคะ ไปที่ไหนเราสามารถทำได้ทั่วโลก และยิ่งช่วงนี้คนหันมาใช้โซเชียลมีเดียมากขึ้น ออนไลน์มากขึ้น ใช้ Facebook ใช้ YouTube ใช้อะไรมากขึ้น เราก็ยิ่งไม่ต้องเดินทางทำงานจากบ้าน work from home นะคะ ใช้ Channel ช่องนี้ให้เป็นประโยชน์ในการมอบสิ่งดีๆนะคะ ที่เราได้ใช้สินค้าดีๆ ที่เราได้ใช้กับตัวเราเองแล้วเนี่ยนะคะ ที่เราได้แนะนำกับคนอื่นแล้ว แล้วมันมีfeedback กลับมานะคะ มี reference นะคะ กลับมาว่าเฮ้ยมันใช้แล้วดี เราก็มอบส่งต่อให้เพื่อนๆ มาพูดบอกเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ใครถูกใจก็สั่งซื้อสินค้าเอาไปใช้ได้ ใครไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ เราก็ไม่ได้บังคับใจกัน วันนี้เรามามอบสิ่งดีๆ ที่เราได้ใช้กับตัวเรานะคะ ว่ามันดีกับเราแบบนี้พร้อมเราการันตีสินค้าให้คุณได้รับทราบว่าสินค้าเราการันตีทุกตัวซื้อไปแล้วไม่ดีไม่ถูกใจนะคะ ใช้กับคนนี้ดีกับคนนู้นไม่ดีใช่ไหมคะ วันนี้เราใช้กับเราไม่ดีเราก็เอามาคืน เราก็ส่งคืนนะคะ ก็ส่งคืน เราก็คืนเงินให้คุณทันทีนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ได้ทำมา 4 ปี work from home อย่างที่บอกว่าเราก็สามารถเลี้ยงชีพเราได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งผู้ที่เสียภาษีให้กับรัฐบาลนะคะ เพราะว่าเราก็มีความภาคภูมิใจเนาะทำของถูกกฎหมาย เสียภาษีถูกต้องมีอย.เรียบร้อยนะคะ เราก็สบายใจที่เราจะทำแล้วก็มอบส่งต่อให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้นะคะเป็นอีกช่องทางรายได้นะคะ ที่เพื่อนๆจะสามารถ work from home แล้วก็เกิดรายได้นะคะ ไปอีกช่องทางหนึ่งในช่วงที่โควิดมันลงทำอะไรไม่ได้ เงินNAV จ่าย 70%หรือ 80%แล้วมันไม่พอเราเผื่อเรามองเห็น ว่ามันเป็นอีกหนึ่งช่องทาง คุณก็สามารถติดต่อนิชาเข้ามาได้นะคะ หรือสายงานนิชภานะคะ ในการสมัครสมาชิกทำธุรกิจกับ Forever เนี่ยไม่ต้องเสียค่าสมัครสมาชิกนะคะทำฟรี สมัครสมาชิกฟรี แล้วเขาก็ลดให้คุณทันทีที่ 15%ในการซื้อสินค้านะคะ เมื่อคุณซื้อสินค้าสะสมคุณได้คะแนน คะแนนมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในส่วนลดนะคะ สูงสุดเขาจะลดส่วนลดให้คุณที่ 48% เลยทีเดียว คุ้มค่าในการที่คุณจะซื้อสินค้าคุณภาพของดีนะคะ แล้วก็ได้ในราคาที่ย่อมเยานะคะ เพราะนั้น ฝากไว้ในเรื่องของสินค้า Forever เป็นสินค้าที่ใช้ในบ้าน มีทุกอย่างนะคะ 200 กว่ารายการนะคะ ถ้าคนไทยคนใดที่สนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ ทั้งแบบดื่มแบบเม็ดนะคะ เรามีหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมเรื่องของกระดูก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันโอเมก้า แล้วก็มีหลายคนที่เขาใช้แล้วดี เราก็มาแนะนำบอกต่อให้เพื่อนๆได้รับทราบกันในวันนี้นะจ๊ะ เพราะนั้นวันนี้ Work from Home ก็ จบไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะคะ ก็เราเจอกันใหม่นะคะในโอกาสวัน ต่อไปนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้ที่ครีมนะคะ ทาบำรุงผิวแก้ผื่นคันแก้สิวต่างๆ แล้วก็ตัว bee pollen คนที่เป็นภูมิแพ้ต่างๆนะจ๊ะแล้วก็คนที่สนใจในโอกาสของธุรกิจนะคะ ก็สามารถติดต่อเราเข้ามานะคะ เราทำงานกันเป็นทีมมี เหมือนพี่น้องนะคะทำกันง่ายๆ ใช้สื่อออนไลน์นะคะ คุณไม่ต้องสต็อกของนะคะ ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องอะไร คุณก็สามารถออกแบบนะคะทำในรูปแบบสไตล์ได้นะคะ เรามีอะไรแล้วก็เอามาพูดคุยกันนะคะ เราก็มีวิธีการทำงานหลายรูปแบบนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบมีหน้าร้านก็สามารถสต็อกของได้ ใครไม่มีหน้าร้านก็ไม่ต้องสต็อกของลูกค้าสั่งมาแล้วก็ ค่อยสั่งสินค้าไป แต่ที่สำคัญตัวคุณเองต้องลองใช้สินค้าก่อนให้เรียนรู้นะคะ เรียนรู้สินค้าก่อนว่าสินค้าแล้วใช้แล้วมันดียังไง แล้วก็ไปบอกต่อนะคะ ธุรกิจนี้ใช้ดีแล้วบอกต่อนะ นั่งอยู่เฉยๆไม่มีธุรกิจไหนนั่งอยู่เฉยๆแล้วได้ตังค์ต้องทำงานนิดหน่อยเนาะก็ต้อง แนะนำเพื่อนๆนะคะ ใช้สื่อออนไลน์นะคะ แนะนำว่าเรากินใช้ตัวไหนแล้วมันดีกับเรายังไงนะคะ ขอให้ Forever นะคะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพคุณนะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณนะคะ ให้เราเติบโตไปด้วยกัน เจอกันใหม่ในเทปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ